สวัสดีครับและนี่คือรายการลานละเล่น ลานละเล่น EP นี้เราก็อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า
มอซ่อนผ้า
มอซ่อน
มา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 
มอซ่อนผ้ากับทีมงานเถื่อน เราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงบ๊ายบาย
ไปกันเลย
ไปดู
ถ้าพอแล้ว
หลับตา
จับตา ชาวบ้านลืมตาอ๋อคนละเกม
มอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ไปโน่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ มอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ไปโน่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไปโน่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ เฮ้ย เรียบร้อย
โอเคมันลื่นอ่ะ
เมื่อกี้ผมพาเฉยๆนะผมล้มอ่ะ กูเห็นไปนู่นแล้วยังกลับมากูอีกอ่ะ
เอาเอาไหม
มอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไปโน่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไปโน่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไปโน่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ
เพลงมันยังไม่จบเลยกิน
เอาพี่เนาะ
ไปแล้ว
เพลงมันยังไม่จบเลยมันเอามาหย่อนแล้วอ่ะ
นั่งสิ
กูไม่นั่งแล้ว
คือจะชนะแล้วอะ
เอาเพลงมาจบกันได้แล้ว
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
กูหลับตาร้องอยู่ไง มาไป
มอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไปโน่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ
มอซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง
ไปโน่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไปโน่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ เร็ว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 
แล้วอยากกูว่าเขา
ร้านแห่เลย
จะลองกันไหม
หนึ่งสองสาม
มอซ่อนผ้า
ตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไปโน่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ
มอซ่อนผ้า
ตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไปโน่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไปโน่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ
เรียบร้อยกลัวเป็นยาว
อย่างเงี้ย
มันเป็นวงกลมมากกูจะ
มันเดินมานี่แล้วมันก็โยนมาให้
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
ไปหนึ่งสองสาม
มอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไปนู่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไปนู่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ มอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไปนู่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ
กี่รอบแล้ว
มันลื่นอ่ะ ตากีทุกสัตว์
เรียงมาหาจังดิ
ก็วิ่งมันอ้อมลื่นด้วย
ถอดรองเท้า
เอาเลยเอาเลย
เราลองวิ่งวนได้ไหม แบบวิ่งย้อนอ่ะ
ได้
ลองมาล่าสนุกนะ
อ้าวไปไม่บอก
ไม่บอกแบบดักกันหรอ
นี่แหละ3 4
มอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไปนู่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไปนู่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไปนู่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ
ไป
เออไม่หนี
บอลนิ่งดิบอลตัวเลย ขอ5 วิ
อ้าว
คือมันทำหน้าใส่อ่ะ
ไปโน่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ มองซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไปนู่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอมองซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไปนู่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ
ว้าย
ว้าย
ลมตัด
โอ้ยเซฟ
วงมันเล็กเกินไปวะ
มาคิวเริ่ม
มองซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไปนู่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอมองซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไปนู่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอมองซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไปนู่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ
โดนแน่
โดน และย้อนผ้าอย่างคุณรัสตรี
โอ้ยคิวเร็วเกิน ไปไปต่อ
มาวิ่งเรื่อยๆวิ่งเรื่อย
ว่าแล้ว
ๆแล้วย้อยผ้า
มอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไปนู่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ มอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง
ไปนู่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอเอ้ามอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง
ไปนู่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ
แล้วโยนผ้าทิ้งทำไม
โอ้ย
แล้วโยนผ้าทิ้งทำไม
ไม่วัดเป็นตุ้มเลย ขี้โกง
ขอ อย่าคุยไม่รู้อยู่ตรงไหนก็คนนั้นโดนอ่ะ
มอนซ่อน
ผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไปนู่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไปนู่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไปนู่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ
ไปละ ไปละ โยน
โคตรเร็ว
มีเทคนิค
มีเทคนิคก็ในเมื่อมันเป็นตุ้มก็โยนเลย
เอามา
ตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง
ไปนู่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ มอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไปนู่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ มอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไปนู่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ เรียบร้อย แพ้แล้ว
เหนื่อย
จบเกมจบตอนไหนเนี่ย
มอนซ่อน
อยู่ที่ไหนตรงนั้นแหละ
ตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไปนู่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ มอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ด้านหลัง
ไปนู่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ
มอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ด้านหลัง
ไปนู่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ
มอนเฝ้าที่
มาสิ วิ่งสิ ออกมา
เอ้ยมันย้อนได้นี่
โอ้ยบอส
อ่ะรอบสุดท้ายแบบลืมตาไปเลย ลืมตาให้รู้ไปเลยว่าใครจะโดน
หมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไปนู่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ หมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไปนู่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ หมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไปนู่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ
เรามาจากสตุนดิ มาดิ
เออ
มาดิ ไปไปดิ
บอล
เขียวเลย
ขาดเหรอ
เขียว
เขียวเลย
จบยังอ่ะ
ก็จบไปแล้วกับมอนซ่อนผ้านะทุกคน จบไปแล้วกับเกม มอนซ่อนผ้านะทุกคน ก็บ้านไหนร้องยังไงหรือว่าเล่นกันยังไงหลับตาหรือว่าไม่หลับตาก็คอมเมนต์มาได้นะครับสำหรับคลิปนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด follow กด subscribe ด้วยครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้